อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดินนะขวาย่างหนอ ดัง ดังสิดังสิ ซ้ายย่างหนอ แบบนี้นะครับไม่เอาขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไม่เอาเราจะควบคุมสมาธิให้อยู่ในตัวเองนะครับอ่ะ เอาเดินพร้อมกัน1 2 3ขวา อ่ะออกเสียงหน่อยลูกถ้าไม่ออกเสียงไม่รู้นะ ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ก้าวสุดท้ายให้เราเอาขาขวาชิดขาซ้ายของเรา แล้วก็ขยับ เท้าขวาเข้าไปในแถวหนึ่งก้าวยาวๆให้อยู่ในแถวของเรา ห้ามเบียดอาสนะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆลงโดยเอาเข่าข้าง ขวาลง ค่อยๆลงดูสิ ค่อยๆลง เข่าขวาลงก่อนปุ๊บเสร็จแล้วก็เท้าซ้าย เอามือวางไว้ที่หน้าตักลูก ประนมมือ กราบพระ รอบหนึ่งนะครับ อัญชลีว่าพร้อมกัน1 2 3อัญชลี เสียงดังๆหน่อยอัญชลี วันทา มันหาเลยกันนะ อัญชลีวันทาอันนี้หัวอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย หัวอะไรครับ หัวอะไรลูก อยู่ตรงไหนครับ อยู่ระหว่าง เมื่อกี้พวกเธอยังไว้ที่ตรงอกอยู่เลยอ่ะ เห็นไหม ลืมใช่ไหมครับทำกันตลอดไหมลูก ลืมเนาะ อ่ะลองทำใหม่ครับอัญชลี นิ้วไม่แผ่นะลูก นิ้วไม่แผ่ เอาเรียงชิดติดกัน ใครอยากเป็นทหารนิ้วต้องเรียงอย่างนี้นะลูก เนี่ยไหว้พระก็อย่างนี้เลยนะครับ แต่ไหว้พระก็ภูมิมานิดนึงให้เป็นดอกบัวนะครับ อ่ะ อัญชลีครับ วันทา ค้างไว้ครับ เนี่ยไม่ทำมาลูก ดูเพื่อนก็ทำสิ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ลูก นี่ก้มหน่อยนึง อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ ก้มหน่อยนึง เออ นิ้วอยู่ตรงไหน แก๊งนี้วัยรุ่นแน่เลย แก๊งดื้อแน่เลย เออ ก้มหน่อยนึง น้องหนูเอาขึ้นระหว่างคิ้วจ้ะ จ้า หนูก็ก้มหัวลงนิดนึงนะจ๊ะ จ้า นี่แน่ สวยงาม อภิวาท ฟัง อย่าเพิ่งลง ผู้ชายให้เอาศอกต่อเข่า ผู้หญิงให้เอาศอกงุ้มเข่านะครับ อภิวาท ค้างไว้ พระอาจารย์จะดู ผู้ชายศอกต่อเข่านะลูก อันนี้ศอกบนเข่า ศอกต่อเข่า ศอกต่อเข่า หัวนิ้วมือนี่อยู่ตรงไหนอยู่ครับ ยังอยู่ระหว่างคิ้วนะลูก แบมือ แบมือ แบมือค่ะ ค่ะ ไหว้พระต้องแบมือนะลูก ไหว้ผู้ปกครองแบมือก็ได้ ไม่แบมือก็ได้นะลูก แต่ปกติแล้วเราก็แบมือนะครับ อย่าหัวเราะสิ นี่จริงๆ นะเนี่ย ม.4 แล้วเนี่ย เอาขึ้น ขออีก ไหว้พระกี่ครั้งครับ กี่ครั้งครับ ไหว้พระ ไหว้พระกี่ครั้งลูก อีกสามครั้งใช่ไหม เมื่อกี้ซ้อมใช่ไหมครับ ซ้อมเนาะ ซ้อมนะ เรากำลังขุด เอาอีเตอร์ขุดดินขึ้นมา เพราะว่าหินมันทับไว้นะครับ อ่ะ อัญชลี ว่าพร้อมกัน อัญชลี วันทา วันทาสิ <laughs> อภิวาท พระอาจารย์นับหนึ่ง สอง สาม ค่อยๆ ขึ้นนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ขึ้น โอเคอยู่ อ่ะ อีกครั้งที่เท่าไหร่แล้วลูก กี่ครั้งแล้ว เหลืออีกกี่ครั้ง อ่ะ โอเค ว่าไปสิ หนึ่ง สอง สาม น้องคนนี้เล่นเปียโน เล่นเปียโน อ้าว อีกครั้งหนึ่ง วันทา อัญชลี สาธุพร้อมๆกันหนึ่งครั้ง เอามือลูบหัว เจริญขึ้น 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 พูดสิ เจริญเหรอ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้ากิจกรรมกัน กิจกรรมเนี่ยพระอาจารย์อาจจะให้เก็บอาสนะนะครับ เก็บอาสนะ เก็บเป็นกลุ่ม แล้วก็เก็บแฟ้ม เก็บเป็นกลุ่มนะ เรียงตามฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้นะ อาสนะเรียงฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้เนาะ อ่ะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งน้องไปเรียงฝั่งไหน เรียงตรงไหนลูก ตรงนี้ลูก นี่ใช่ไหม อ่ะ เก็บมาเลยลูก เก็บซ้อนนะครับ ซ้อนแล้วก็แฟ้ม หรือหนูจะเก็บอาสนะ แฟ้ม อาสนะ แฟ้ม อาสนะ แฟ้มก็ได้ ตัวเองนะครับ เรียงเป็นกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวขยับมาเป็นกลุ่มนะลูก กลุ่มหนึ่งมานี่ลูก มา โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ สุภาพบุรุษตัวต่อ อ่ะ กลุ่มสอง น้องก็สองช่อง 2 4 6 7 อ่ะ พร้อมเรียงได้เลยนะครับ ช่องละสอง ช่องละสามได้ไหม อ่ะ เอาตั้งแต่ช่องนี้เลยลูก มา มาเลย มานะครับ เอามานี่มา เอาไว้ข้างหน้าได้ไหม สะดวกไหม หรือไว้ข้างๆ ไว้ข้างหน้าสะดวกไหมอ่ะ ไว้ข้างหน้าไม่สะดวกนะลูก เอาไว้ข้างๆนะลูก เอาเป็นแถวลูก อ่ะ แล้วก็ไปเรียนตรงนู้น น้องผู้ชายลูก แล้วมาเรียนตรงนี้นะครับ เอามาเรียงตรงนี้ อันนี้กลุ่มไหนครับ อ่ะ กลุ่มหนึ่งมาลูก กลุ่มหนึ่งมา แฟ้มพร้อมเลยนะครับ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ กลุ่มห้า กลุ่มหก กลุ่มเจ็ด มา ครบหรือยัง เอามา โอเค มา กลุ่มหนึ่งมา ชิดๆกันหน่อย ครับ ปุ๊บ ครับ กลุ่มสองมา เพราะว่าทำไมเราให้เรียนเป็นกลุ่ม เดี๋ยวจะหลงกันนะครับ กลุ่มนั้นกลุ่มสามใช่ไหม กลุ่มสี่ กลุ่มสี่มาเลย นี่เลย กลุ่มสามใช่ไหม กลุ่มสี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้ แล้วหนูไม่เก็บแฟ้มมาลูก ทำไมหนูไม่เก็บแฟ้มอ่ะ พระอาจารย์บอกว่าเก็บแฟ้มไหม เมื่อกี้พระอาจารย์บอกเก็บแฟ้มไหม แปลว่าพระอาจารย์ถ่ายทอดคำสั่งให้พวกเธอเข้าใจยาก กรุณานานาเก็บแฟ้มด้วยครับ อ่ะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมอะไร รู้ไหม กอดคอคุกเข่านั่งลงเหมือนทหาร ใครเรียน ร.ด. ยกมือ โอ้ย เดี๋ยวเขาจะพาไปแดก เขาพาไปกิน <laughs> อันนี้บนที่โอ๊ตนะครับ เดี๋ยวจะพาทำกิจกรรมครับ อ่ะ พวกเรานั่งลง
พระอาจารย์ให้พวกเราได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็จะมีกิจกรรมทำ เรียกว่า ลูกปัดร้อยดวงใจ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมามอบให้กับคนสำคัญของเรานะครับ กิจกรรมสุดท้าย เดี๋ยวมาลองทดสอบสติก่อน พระอาจารย์ให้พวกเราไปรวมกลุ่มกัน พระอาจารย์จะร้อง ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน เก็บโทรศัพท์เรียบร้อย โทรศัพท์มาวางไว้หน้าโต๊ะพระอาจารย์ มาวางไว้ลูก เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปขายแบ่งกัน
ถ้ามีความลับก็คว่ำหน้าไว้นะลูก
คว่ำไว้ใส่รหัสไว้ด้วย
รู้สึกจะมีความลับหมดเลย
ปิดเสียงไว้ด้วยลูกนะ ปิดเสียงด้วย ตั้งเสียงสั่น ในที่ประชุมตั้งเสียงสั่นไว้ด้วย
ใครกลุ่มไหนชนะ ขายสามเครื่องร้อย เอ้า มีนมด้วยเหรอ โอ้โห นี่ก็คือ
ใครเอาไว้ในแฟ้มก็ไว้ในแฟ้มนะลูก ไว้ในแฟ้มก็ได้ ตามลำบากหรือตามสะดวก เอาพร้อม พร้อม พร้อม ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามสายชล ล่องเรือไปตามสายชล ให้คน 10 คนจับกลุ่มรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใครครบแล้วนั่งลง ใครครบแล้วนั่งลง เอาใหม่ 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 ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามสายชล ล่องเรือไปตามสายชล ให้คนเก้าคนจับกลุ่มรวมกัน หนึ่ง สอง สาม เอา ไม่เห็นขยับ ไม่เห็นขยับ เอาใหม่ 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 ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามธารา มีหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน ล่องเรือไปตามสายชล ล่องเรือไปตามสายชล ให้คน 15 คนจับกลุ่ม รวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบไหม ครบไหม เอา กลุ่มไหนไม่ครบ เดี๋ยวให้เต้นโชว์ เอาเร็ว เร็ว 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 ให้ว่อง ให้ไว ให้ไว ให้ว่อง ครบไหม ครบไหม เอา ครบแล้วตั้งไข่ นั่งลง ตั้งไข่ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เอา ให้เกินได้ไม่เกินสอง เออ เอา ตั้งไข่ ตั้งไข่ ทำมันไงตั้งไข่ เอามือซ้อนกัน ตั้งไข่ ทั้งหมดตั้งไข่ ตั้งไข่ลงไปต้มไข่กิน ไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม ตั้งแล้วตั้งเร็วเร็วเร็ว ตั้งไข่ทุกคนตั้งไข่ ตั้งไข่ลงไปต้มไข่กิน ไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม เอ้า ขอไข่ใบแรกสุดยืนขึ้น ใครไข่ใบแรกสุดยืนขึ้น พอลูกนั่งลง ขอใบแรกสุด นับตั้งแต่ข้างล่างมา เอาเชิญ เอาใบแรกสุดนับตั้งแต่ข้างล่างเร็ว นั่งลง ทุกคนนั่งลง ใครใบแรกยืนขึ้น เออ เอามา สักหนึ่งผลงานเพลง เอา ฮิปโปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตะละลา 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 ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตะละลา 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 ตั้งไข่ ตั้งไข่ลงไปต้มไข่กิน ไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม ตั้งไข่ลงไปต้มไข่กิน ไข่ตกดินอดกินไข่ต้ม ขอไข่ใบแรกสุด นับตั้งแต่ข้างบน เอา หนึ่ง สอง สาม รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะสุขใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำไหล กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่น กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะสุขใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่น กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่น ตั้งกลุ่มให้ดี ส่งตัวแทนมารับ เอาคนที่ยืนนั่นแหละมารับอุปกรณ์กับพระอาจารย์เลย อันนี้แหละสี่กลุ่มพอแล้ว เอากระดาษก่อนแยกก่อนมา
เดี๋ยวมันมีอีก3แก้วมันจะเติมหมดอ้วน เติมไม่ครบหมด เดี๋ยวพระอาจารย์เอากระดาษไปให้
อ่ะกระดาษมากระดาษ เอาแจก เก็บใส่กระเป๋าไว้คนละเม็ด เอาไว้ให้ดีเดี๋ยวตอนสุดท้ายพระอาจารย์เอาคืนรักษาเท่าชีวิต1 เม็ดเร็วเก็บไว้ก่อนใส่เป๋าไว้ดี เปรียบเสมือนดวงใจดวงน้อยๆเก็บไว้ให้ดีรักษาห้ามหาย ใครหายปรับลูกละ100 บาท มาลงฮอตคืน แค่ใส่เป่าไปซื้อ เดี๋ยวพระอาจารย์เฉลี่ยให้ครบๆก่อน
ที่คนละแก๊งกันแล้วเราที่สำคัญอะไรละ เลือกร้านไหนเท่าไหร่ แก๊งอะไรที่เลือกที่เลือก
มีอีกไปสองอัน
อ่ะทีนี้ให้นักเรียนลูก ได้คนละลูกแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ แล้วที่เหลือในแก้ว ให้นักเรียนแยกสีแล้ววางบนกระดาษ A4
แก้วเปล่ามา แก้วเปล่ามา
ใครมีศิลปะวางเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ว่าให้แยกสีให้ดีช่วยกัน ช่วยกันลูก แก้วเปล่ามาที่ออก เทแล้วช่วยกันแยกลูก ช่วยกันแยก ช่วยกันช่วยกัน เร็วเร็วเร็ว ร่วมมาคนละไม้ละมือห้ามนั่งดู ช่วยกันครับ ตอนนี้คือมีส่วนร่วมด้วย ทำยังไงก็ได้ให้อยู่มีหลานๆที่ดี ทำยังไงก็ได้ ห้ามไหลออก หาวิธีการลูก